รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
โมเดิร์นไนน์ทีวี ร่วมกับ บริษัทซุปเปอร์จิ๋วจำกัด น้ำนมถั่วเหลืองไวตามิลแชมป์ตัวต่อเสริมทักษะเลโก้เฟเบอร์คาสเทลเสนอ
พวกเรานี่แหละคือซูเปอร์จิ๋ว
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการซูเปอร์จิ๋วนะครับเวทีที่อาสาสร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กไทยทุกคนครับเรานำเสนอในรูปแบบเกมท้ากับทายครับที่น้องๆทุกคนในห้องส่งแล้วก็ทางบ้านจะได้ร่วมสนุกแล้วก็ลุ้นไปพร้อมๆกันครับวันนี้ทั้งกองเชียร์และผู้แข่งขันของเรามาจากโรงเรียนสวนบัวจ้า ผู้แข่งขันของเรานะครับขอเชิญเลยทั้งสี่คนครับคุณกิกคุณไอซ์คุณโบและคุณบีมอ้าวเชิญครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เคยมาร่วมรายการกับเราไปแล้วตอนเดินออกจากรายการไปน้ำตาไหลพรากน้ำท่วมเป็นทางเลยเสียใจอะไรขนาดนั้นครับ
อ๋อแพ้ แต่อันนี้อาทิตย์นี้เอาจริง
เอาจริงเต็มที่
เต็มที่
คุณไอซ์เต็มที่
ครับ
คราวที่แล้วพลาดตรงไหนคุณโบคุณบีม
เนิร์กทีมเวิร์ก ทีมเวิร์ก
ทีมเวิร์กยังไม่ดีพอคราวนี้ทีมเวิร์กดีแล้ว โชว์ให้เพื่อนๆทางบ้านเห็นหน่อยทีมเวิร์กของเราครับรวมพลัง
เฮ้
อ้าวประจำที่ครับไปเลย น้องๆของเราจะต้องสะสมคะแนนจากโจทย์ท้ากับทายนะครับถ้าหากว่าทำได้หรือทายถูกในแต่ละข้อเรามีเวลาสะสมให้ข้อละห้าวินาทีจะต้องสะสมรวมกันแล้วก็ไปพิชิตโจทย์ในช่วงซูเปอร์โบนัสนะครับเริ่มจากโจทย์ข้อแรกก่อนเลยนะครับโจทย์ของพี่มิ้วกับเกม
มายากล
ช่วง Super Magic ครับเชิญเลย
สวัสดีครับเด็กๆ แต่เช้าเลยวันนี้ขอบอกว่าเล่นกลชุดนี้งงแน่ตอบไม่ถูกแน่นอนกลชุดนี้เกี่ยวกับน้ำครับเดี๋ยวหาว่าเป็นน้ำปลอม <laughs> โอ้ยแน่นอนนะปลาปลาแน่นอนอ่ะเรามาดูมายากลกันเลยครับเราจะเอาน้ำใส่ลงไปในแก้วนี้อย่างนี้นะครับ แล้วเราก็ สลับกัน คำถามน้องๆว่าในนี้ มีน้ำหรือเปล่าครับนี่เรามาดูกันครับว่าในนี้มีน้ำหรือเปล่า อ้าวไม่มีครับเอาใหม่ทีนึงนะครับใส่ไปในนี้นะครับปึ๊บ อืม สลับ
สลับ
น้องๆว่าในนี้มีน้ำหรือเปล่าครับเรามาดูครับว่ามีหรือไม่มีนะครับเทไปหยกๆนะครับเงียบไม่มีครับอ่า เรามาดูแก้วสุดท้ายครับเทเข้าไปอย่างนี้นะครับอือ หมดครับอ่าแล้วก็
สลับแล้วก็สลับ
น้องๆว่า แก้วใบนี้มีน้ำหรือเปล่า
Super Magic ท้ากับทายครับ โจทย์ข้อนี้ให้พวกเราทายว่าแก้วใบนี้จะมีน้ำหรือไม่ครับ ต้องคิดต้องลองคิดดู
ไม่มี
ลองเชียร์ครับลองเชียร์ครับว่าไงครับ
นี่มันมีผ้าอ้อม มันมีผ้าอ้อมผ้าอ้อม เฮ้ยแต่ว่าแก้วนี่เขาอาจจะไม่ได้
พวกเราคิดว่ามีไม่มีเพราะอะไรครับ
เพราะ
ไม่มีไม่มีเอ้ย
เขาเขาเคยไปท้องฟ้าจำลองเขาเอาน้ำ
มันมีแบบ
ใส่แล้วแล้วพอเทไปมันก็แบบเป็นไร
น้ำใส่ลงไป ไม่
ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไร
เออ
มันเป็นผ้าอ้อมอะผ้าอ้อมหรือว่า
ครับ แต่สำคัญคือพี่เขาใส่ไปในแก้วนั้นหรือเปล่าไง
เออ
ใช่ไหมเออสำคัญตรงนี้ด้วยนะเขาใส่ไม่ใส่
แต่ถ้าเกิดเทมันก็จะหกนะ เออถ้าเทน่าจะหก มันก็จะเลอะเทอะแต่ว่า
อ๋อคือคิดว่าถ้าเกิดเทมาแล้วเลอะเทอะเขาไม่น่าจะทำให้เลอะเทอะ
ค่ะ
คุณไอซ์คิดอย่างนั้นนะฮะอ๋อก็เลยเดาว่าข้อนี้
ไม่มี
ไม่มีน้ำนะครับถ้าทายถูกรับกี่วิ
ห้าวิ
ใช่หรือไม่ใช่ครับพี่มิ้วจ๋า
เรามาดูเฉลยดีกว่าว่ามีหรือเปล่านะครับ ดูดีๆนะครับ อ้าวมีน้ำครับโอ้ตอบถูกไหม
อ่ะคราวนี้เก็บทิ้งเลย อ้าว แล้วตกลง
น้ำหายหมดเลยครับเด็กๆว้ายเยอะจัง
โอ้โหข้อนี้เดาทางผิดมีน้ำนะครับไม่ได้คะแนนครับ เกิดอะไรขึ้นครับคุณกิกก๊วยเจ๋งฮะทำไมโดนพี่มิ้วหลอกได้
โอ้ มันเชื่อ
เชื่อ ไปเชื่อซะแล้ว
ใช่
แล้วจะโดนหลอกทั้งวันไหมเนี่ยวันนี้
ไม่
ไม่นะครับเดี๋ยวเตรียมทีมนิดนึงปรึกษาหารือนิดนึงนะครับเดี๋ยวให้เวลาพักสักครู่กลับมาเจอใหม่ในช่วงต่อไปนะครับช่วง Super Quiz หลังโฆษณาครับ ตอนนี้สวนบัวของเรามีแค่ศูนย์วินาทีนะครับยังสะสมเวลาไม่ได้แต่มีโอกาสลุ้นต่อกับโจทย์ในช่วง Super Quiz ท้ากับทายครับ โจทย์ในช่วง Super Quiz นี้นะครับน้องๆทางบ้านจะได้ลุ้นลุ้นไปกับเพื่อนๆสมาชิกแฟนเพจซูเปอร์จิ๋วนะครับการเป็นสมาชิกของเราก็ไม่ยากครับ search คำว่าซูเปอร์จิ๋วใน Facebook คลิกไลค์หรือว่าถูกใจเท่านี้ก็เป็นสมาชิกของเราแล้วนะครับทุกสัปดาห์พี่ๆทีมงานจะสุ่มรายชื่อขึ้นมาร่วมสนุกกันนะครับแล้วก็ถ้าหากว่าตอบได้นะครับก็จะมีรางวัลมอบให้เป็นเป้ซูเปอร์จิ๋วพร้อมทั้งอุลตร้าแมนบีบีอุสหรือตุ๊กตาบาร์บี้มอบให้นะครับ ส่วนพวกเราถ้าตอบถูกทายถูกได้อะไรลูก กี่วินาที ห้าวินาทีนะครับวันนี้ทีมงานของเราพี่ๆซุปจิ๋วติดต่อไปที่น้องไพลินสมาชิกของเราอยู่ที่กรุงเทพครับ ขอสายน้องไพลินครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะค่ะ
พี่ พี่ซุปนะเรียนอยู่ชั้นไหนครับ
เรียนอยู่ปสามค่ะ
อุ้ยปสามนะครับอ้าวเตรียมตัวฟังคำถามนะลูกนะ
ค่ะ
คำถามวันนี้ถามว่าการหัวเราะเนี่ย ช่วยลดความอ้วนได้จริงหรือไม่ จริงหรือไม่จริงครับจริงหรือไม่จริง จริงหรือไม่จริงไพลินจ๋า ไพลิน
ค่ะ
ไพลินว่า
ไม่จริงค่ะ
จริง ไม่จริงเพราะอะไรครับ
เพราะว่าการหัวเราะมันจะเป็นไปได้ยังไง ถ้าเป็นได้มันก็ปาฏิหาริย์สิคะ
นี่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 ไพลินบอกไม่จริงหัวเราะทำให้ลดความอ้วนได้ไม่จริงปาฏิหาริย์ชัดๆกองเชียร์กับพวกเราว่าไงครับจริงไม่จริง
จริงครับ
เอาอย่างนี้สั้นๆเลยนะครับผมมีต้องถามผู้เชี่ยวชาญ พี่ครับ พี่หัวเราะบ่อยไหมครับ พี่หัวเราะเยอะไหมครับ แต่พี่ลองพี่พี่ลองหัวเราะครับ พี่พี่ลองหัวเราะครับหัวเราะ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  อันนี้เป็นกรณีกรณีตัวอย่างให้ดูนิดๆต้องคิดวินิจฉัยพิเคราะห์วิเคราะห์พวกเราอ่ะสรุปนะสรุปนะพวกเราทายว่าจริงหรือไม่จริงครับ
จริงครับ
เพราะอะไรครับ
เพราะ
เพราะมัน
มันจะปล่อย
หัวเราะแล้วทำให้เหนื่อยอาจจะเออ
เหนื่อยแล้วมัน ออกกำลังกายอ่ะ
อ๋อคือเป็นการออกกำลังกายอย่างหนึ่งออกกำลังกายอย่างหนึ่งนะครับในห้องส่งทายว่า
จริง
ไพลินทายว่า
ไม่จริง
ไม่จริงนะครับอ้าวใครจะทายถูกข้อนี้นะครับลุ้นนะครับลุ้นนะครับคำตอบที่ถูกคือ จริงจ้า ได้ไปห้าวินาทีครับ
การหัวเราะทำให้หัวใจเราเต้นเร็วขึ้น สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเผาผลาญพลังงานได้นาทีละ หนึ่งจุดสาม แคลอรี่ และถ้าหากเราสามารถหัวเราะได้วันละ สิบห้า นาทีเป็นประจำทุกวัน เราจะสามารถลดไขมันในร่างกายไปได้ สองจุดสองห้า กิโลกรัมภายใน หนึ่ง ปี แต่การหัวเราะไม่สามารถทดแทนการออกกำลังกายได้นะครับ
ไพลินจ๋าไพลินจ๋า คือมีข้อมูลบอกว่าถ้าเราหัวเราะต่อเนื่องกัน สิบถึงสิบห้า นาทีเนี่ยสามารถใช้พลังงานไปได้ถึง ห้าสิบ แคลอรี่เลยนะครับลูก เข้าใจไหมคะ
เข้าใจค่ะ
เข้าใจนะเดี๋ยวพี่ๆจะอธิบายเพิ่มเติมให้หนูฟังอีกทีนะครับขอบคุณไพลินนะจ๊ะเอาผมให้ไพลินหน่อย เด็กๆเด็กๆเด็กๆครับเดินเนี่ยเดินเนี่ยเดินอย่างเงี้ยเดินก็ใช้พลังงานวิ่งก็ใช้พลังงานหัวเราะก็ใช้พลังงานกล้ามเนื้อท้องก็ได้ใช้นะครับมีส่วนช่วยลดความอ้วนได้ถ้าทำ